โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆวันนี้ นั่นก็คือกระหึ่มไร้ปราณีครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
บอกเลยชื่อไทยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะ ผมรู้สึกว่ามันพูดแล้วแบบดูทรงพลังมากเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคอนเทนต์กระหึ่มไร้ปราณีอันนี้แหละ และในช่วงท้ายนะครับผมก็จะมาเสริมในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อรุ่งเช้านะ เพราะตอนนี้ทางเซิร์ฟฝั่งเวียดนามมั้งที่มันจะเป็นเซิร์ฟพิเศษนะครับที่จะมีการอัปเดต patch ก่อนล่วงหน้าประมาณ 2-3 วันเนี่ยตอนนี้กิจกรรมฮาโลวีนมันเข้าแล้วเพื่อนๆและคนที่เล่นอยู่เซิร์ฟนั้นคุณชิปปี้ AFK เขาก็ได้เอาข้อมูลกิจกรรมนะครับเกือบทั้งหมดมาโพสต์ลงใน Discord แล้วนะ ก็เดี๋ยวในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนนั้นกัน แต่ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์กระหึ่มไร้ปราณีก่อนนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์กระหึ่มไร้ปราณีนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นอีเวนต์จำกัดเวลาที่จะประกอบด้วยการวิวาทหลายช่วง แต่ละช่วงมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนะ ในระหว่างการต่อสู้วิวาทศัตรูตัวใหม่จะปรากฏตัวทุกครั้งที่ท่านเอาชนะได้1ตัวนะครับ แล้วก็ วิวาทแต่ละครั้งจะมีความยาก2ระดับ จะเป็นระดับทั่วไปกับโหมดไม่สิ้นสุดนะครับ เราจะต้องเอาชนะศัตรูทั้งหมดเพื่อเคลียร์ในระดับความยากทั่วไป และหลังจากนั้นก็จะสามารถปลดล็อกโหมดความยากไม่สิ้นสุดได้นะครับ ก็สำหรับข้อมูลหลักๆก็จะประมาณนี้นะ ก็หน้าต่างอีเวนต์จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแต้มนะครับ ถ้าเราสะสมแต้มได้ครบ 1,000 แต้ม จะสามารถรับของรางวัลนะครับ เป็นตั๋วขาวรวมแล้ว 10 ใบได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่มันจะมีปลดล็อกโหมดอยู่นะครับ โหมดทั่วไปกับโหมดไม่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็จะเปิดโซนที่1นะ จะเป็นวิวาท1นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องมาดูนะครับก็คือ quest นี่เลย เพราะของรางวัลหลักจริงๆจากคอนเทนต์นี้เนี่ยมันอยู่ที่ quest นะ และเงื่อนไขสูงสุดนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องฆ่าศัตรูให้ได้อย่างน้อย 65 ตัวในโหมดความยากไม่สิ้นสุดนะครับ ก็หน้าต่างของรางวัลก็จะประมาณนี้นะ หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเพชรนะครับ มี voucher กำมะหยี่แล้วก็มีช้อนแดงแก่นสนธยานะ อ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ line up ที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นสโมกี้ทารีน lilymay อาเดนแล้วก็เทซี่นะครับ artifact ที่ใช้ก็เป็นคาถาอาคมเลยนะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมเวทอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ไปเลยโหมดทั่วไปเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรมากนะ ขอแค่เราเคลียร์ศัตรูได้หมดก็คือจบนะครับ จบไหมเนี่ยพอศัตรูตายปุ๊บมันก็เกิดใหม่นะครับตายปุ๊บก็เกิดใหม่ แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะมีจำกัดตัวอยู่เพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ โหมดทั่วไปนี้ไม่ยากโคตรง่ายเลยผมว่าผ่านกันได้ทุกคนแน่นอนมีแค่15ตัวเท่านั้นนะมาเดี๋ยวเรามาลุยโหมดความยากไม่สิ้นสุดต่อเลยครับ
勝利の光は太陽のように眩しいわね。
อ๋อใช่แล้วก็สำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยมันมีการจัดอันดับด้วยนะเพื่อนๆใครที่ชอบแข่งขันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตารางอันดับ ranking อยู่แต่ต้องบอกว่าไม่มีของรางวัลให้นะไม่รู้เหมือนกันว่ามีของรางวัลให้หรือเปล่านะครับแต่จากที่ดูตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีนะฉายาก็ไม่มีนะครับพูดง่ายๆก็คือเอาเท่อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองทีมนี้กับโหมดความยากไม่สิ้นสุดกันเลยครับ ก็ถือว่าดีนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับใครที่กังวลว่าแบบเฮ้ยจัดอันดับ ranking แข่งทำคะแนนแจกของอีกแล้วหรือเปล่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า damage ที่ทำได้เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะเซิร์ฟผมตอนนี้นะครับอันดับที่1เนี่ยอยู่ที่108ตัวนะครับที่ดูเมื่อสักครู่ แต่จริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรนะอย่างที่บอกอ่ะมันแค่แบบเท่อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยคือเราฆ่าให้มันเกิน65ตัวเนี่ยคือโอเคแล้วเพื่อนๆโหเอาจริงง่ายมากเลยนะเนี่ย นี่ครับจะเกินแล้วนะเหลืออีกประมาณ30วิเลยนะครับ นี่ครับของผมนี่ก็คือโอเคแล้วนะทีมนี้ ก็ใครที่มีทารีเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายมากเพื่อนๆเพราะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดู <laughs> ทารีเนี่ยมันพ่นทีพ่นทั้งจอเลยนะครับ ก็เหลืออีก10วินะครับ น่าจะไม่ถึงหรอกมั้ง ของผม108ตัวเนี่ย100ตัวยังไม่ถึงเลย โอเคผมก็ได้อยู่ที่97ตัวนะ
森の知恵じゃよ。
โอเคที่5นะครับก็มาดู damage ได้นะครับโอ้โหดูทารีนี่เมาไว้หมดเลยส่วนใครที่ไม่มีทารีนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาใช้เป็นเซต
世界には
จอมเวท AOE ได้นะ
世界。
โดยตัวละครที่ใช้นะครับก็จะมีเป็น lilymay น้องคาซาดี้นะครับคาโรลีนาอาเดนแล้วก็สโมกี้นะ artifact ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นคาถาอาคมเหมือนเดิมนะครับพร้อมแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวลองทีมนี้ดูครับเป้าหมายของเราเนี่ยขอแค่ จบ monster ได้65ตัวเนี่ยคือโอเคนะ ก็สโมกี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆต้องถึกนิดนึงนะมอนมันตีแรงอยู่นะครับ ถ้าสโมกี้มันยังไม่ไล่ ไอออร่าเนี่ยมันอาจจะตายได้นะตรงนี้ก็ต้องลองสลับจัดตำแหน่งกันดูนะครับ ก็หวดไปครับ อย่างที่บอกนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องฆ่าเยอะก็ได้เพื่อนๆขอแค่65ตัวเนี่ยถ้าผ่านได้ก็คือโอเคนะตอนนี้50วินะครับตอนนี้เราก็ครึ่งทางแล้ว น่าจะโอเคอยู่แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ออร่าของสโมกี้เนี่ยมันไม่มี damage แล้วนะครับมันจะมีแค่เซตเดียวนะ ตอนนี้45ตัวครับเหลืออีก20ตัว ทันไหมน่าจะทันนะผมว่า โอเคสบายๆเลยเพื่อนๆเนี่ยเวลาเหลืออีกประมาณ20วินะครับ ก็ใครที่มี ไลก็ใครที่ไม่มีทารีนะครับก็อาจจะมาลองเป็นเซตนี้ดูกันได้นะแก๊งทีมเวทนะ โอเคครับ79ตัวนะครับสำหรับเซตนี้นะ
森の知恵じゃよ。
ก็ damage ที่ทำได้นะครับตามนี้เลยเสร็จแล้วก็อย่าลืมมารับของรางวัลนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเพียบ โอเคครับก็สำหรับคอนเทนต์กระหึ่มไร้ปราณีก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาถึงเวลา spoil กิจกรรมฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงแล้วนะเริ่มจากหน้าต่างอีเวนต์นะครับนี่เลยก็จะเป็นกิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่สำคัญของรางวัลที่ได้เนี่ยเพื่อนๆมีทั้งเพชรแล้วก็มีลูกแก้ว crystal ด้วยนะแล้วก็ด้านขวาครับจะมีชุด costume ของอีกอร์นะครับกับ costume เมอร์ลินที่เป็นปีกค้างคาวติดหลังด้วยนะ ก็มาดูรูปต่อมาครับนี่เลยเป็นเกมเศรษฐีจริงๆด้วยเพื่อนๆ <laughs> จะเดินไปตามช่องนะครับแล้วก็น่าจะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆนะสำหรับรายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องรอเข้าเกมอีกทีนึงนะครับตรงนี้มันก็แค่มีภาพนิดหน่อยนะเราจะสามารถอัปเกรดเรือของเราได้นะครับก็จะใช้เงินเป็นหน่วยเงินพิเศษนะที่ใช้ในอีเวนต์เท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลนะครับที่จะสามารถรับได้จากคอนเทนต์นี้ก็น่าจะเป็น line up ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยเพียบเลยนะนอกจากนี้ก็จะมีให้เราเก็บสะสมฟักทองด้วยนะครับถ้าเก็บครบก็จะสามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของชุดของอีกอเนี่ยมันก็อยู่ตรงรางวัลตรงนี้ด้วยนะ ก็หน้าตาชุดนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ ส่วนชุดน้องเทนซี่เนี่ยเหมือนไม่มีเพื่อนๆ <laughs> จากที่ดูจนถึงตอนนี้นะผมยังไม่เจอนะครับก็สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นลำดับของอีเวนต์มั้งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยมันจะเหมือนมีเรียงเป็นขั้นๆอยู่นะครับก็จะได้เพชรแล้วก็ได้ลูกเต๋านะในส่วนของปีกค้างคาวครับ ใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเท่านั้นยังไม่พอครับใครที่เป็นสาย value เติมเงินนะครับเพื่อนๆเตรียมใจให้พร้อมนะเพราะแพ็ค pre-order 4,000% เนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับแล้วประเด็นคือต้องขอขอบคุณที่ครั้งแรกที่มันมาเนี่ยมันบั๊กด้วยเพื่อนๆเพราะแพ็คนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแพ็คแค่ 3,000% นะแต่ด้วยปัญหาคราวก่อนนะครับทำให้รอบใหม่เนี่ยทีมงานเขาก็ไม่ downgrade แพ็คนะเพราะผมเชื่อว่าถ้า downgrade เนี่ยผู้เล่นจะรู้สึกแย่นะครับทีมงานเขาก็เลยคงมูลค่าแพ็คไว้ที่ 4,000% แน่นอนว่าราคาที่ซื้อเนี่ยก็คือเท่าเดิมเลยนะครับ850 Dragon Crystal นะแล้วก็ต่อมาครับอันนี้ดูไปแล้วนะอันนี้ก็ดูไปแล้วนะครับก็น่าจะจบละแล้วก็นอกจากนี้ครับมีอีกอย่างหนึ่ง spoil ลีกของคริสต์มาสด้วยเพื่อนๆ จากคุณชิปปี้ AFK เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็น Material ที่เป็นของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน NPC มั้งหนูน้อยนะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวให้เล่นหรอก หน้าตาแบบหนูน้อยชาวบ้านมากๆ แต่ทีเด็ดของคริสต์มาสเนี่ยผมว่านี่เลยเพื่อนๆ มีตัวละครใหม่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแสงมืดมั้ง แล้วก็ถ้าดูด้านล่างครับ ลอซานในชุดกันหนาวด้วยนะ นั่นหมายความว่าลอซานเนี่ยมันจะต้องเข้าก่อนอีเวนต์คริสต์มาสหรือเปล่า ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลที่หลุดมาตรงนี้นะ ก็สำหรับคลิปอัปเดตกิจกรรมกระหึ่มไร้ปราณี แล้วก็ลีกฮาโลวีนภาคต่อนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดน้องเทซี่ดีหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยน้องเทซี่นะครับเป็น the แบกโคตรๆในหอคอยดูล่านะเพื่อนๆ เพราะมันจะสามารถช่วยให้เพื่อนๆดันหอคอยดูล่าสุดยากตั้งแต่ชั้น 16 ไปถึง 25 ได้แบบรวดเดียวจบเลยนะ แต่ตรงนี้ผมก็ขอเสริมนิดนึง เทซี่ที่ว่าเนี่ยเพื่อนๆจะต้องปลดให้ถึงเลอเลิศ plus ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのも。